จากโรงเรียนวารินชำราบ และภาพใหญ่ที่ทุกท่านได้เห็นอย่างเบื้องหน้านะคะ คืออัญญานางแห่งเมืองอุบลราชธานี ท่านคือหม่อมเจียงคำจุนพลณอยุธยานะคะ
จังว่า
พระชายาของกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์นะคะ
อัญญา เจ้า สิขอเอามาบอกกล่าว
ผู้สร้างคุณูป
เป็นตำแหน่งแต่เก่า
การมากมายนะคะให้จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ของอีสานเพิ่นเอิ้นเจ้านายเสนอ
และที่สำคัญท่านจะแต่งกายนะคะด้วยชุดไทยมีจริยวัตรที่งดงามนะคะ
สืบตระกูล สืบตระกูล
และท่านยังได้สละทรัพย์นะคะ เป็นที่ดินจำนวน
โอ้
6 แปลงซึ่งในปัจจุบันเป็นที่ตั้งของสถานที่ราชการสำคัญหลากหลายแห่งค่ะ
ย อย่านา
ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ จังหวัดอุบลราชธานี เทศบาลนครอุบลราชธานี
อันนี้สิได้ขอกล่าวอ้างอัญญา
ทุ่งศรีเมือง โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี คลังจังหวัดอุบลราชธานี ที่ทำการอำเภอเมืองอุบลราชธานี
เป็นอัญญาเกิดอยู
นอกจากนี้มรดกตกทอดของพระโอรสทั้งสองท่านก็ยังบริจาคเพื่อสาธารณประโยชน์ของแผ่นดินนะคะ
่กลางอุบล ฝ่ายอีสาน เพิ่นนั้นเป็นเสือเจียงคำ
ในทุกๆวันที่
เป็นผู้ทำความ
20 ตุลาคมเป็นวันอนิจกรรมนะคะ หม่อมเจียงคำจุนพลณอยุธยา
อุบลนำ
ชาวอุบลราชธานีก็จะได้
ที่สำคัญเป็นสะใภ้
มีการนะคะ
หลวงท่านได้เป็นหมอม
จัดงานรำลึกหม่อมเจียงคำด้วย
เป็นสตรีกับหมอม
และที่เห็นอยู่บนด้านหน้าขบวนนะคะ
งาม อ่าน
คือคุณนกยูงนะคะ มิสแกรนด์คนแรกของอุบลราชธานีค่ะ
พี่น้อง
วันนี้ให้เกียรติสวมใส่ชุดอัญญานางนำขบวนด้วยนะคะ
ย เคยเป็น เคยลืมเหตุของเก่า เคยนุ่งสิ้นแต่เขายังคงไว้สืบต่อมา รักษาเอกลักษณ์ไว้
หลังจากนะคะขบวนของหม่อมเจียงคำและคุณนกยูงแล้วนะคะ
นุ่งสิ้นไหม ตำเป็นไหม
ที่ เห็นลำดับต่อมานะคะ
ทอง นุ่งสะไลลูกไม้
นี่คือเทพบุตรพญาเทียนพรรษาอุบลราชธานีแห่งประเทศไทยค่ะ
งาม แม่อัญญา มาเด้อพวกพี่น้องมาซอยกันสาน
โดยคุณ ธนกุลรักษามิสเตอร์อุบลราชธานี
สืบตำ
2024 ผู้จัดการกองประกวด
สา
มิสเตอร์แคนดันเฟสติวัลอุบลราชธานีไทยแลนด์
อุบลเฮานี้ เป็นของดี
เทพบุตรพญาเทียนพรรษาอุบลราชธานีแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยผู้ชนะเลิศการประกวดนะคะ
ประจำพื้นอุบลเฮาได้
คุณโจ้ ชนะนันท์ธีระวรกุลพัฒน์ค่ะ
คงใด
รวมไปถึงรองอันดับหนึ่งค่ะ คุณพาร์ทภัทรเดชอินทร วิชาญกุล รองอันดับสองนะคะ คุณมาร์คธีรชัดแก้วยอดดี รองอันดับสามค่ะ พี่ลอซูชัยวัฒน์เอ๋งอ้วนนะคะ รองอันดับสี่คุณมาตามา ซาฮาลีนะคะลดาเวศและคุณวิลเลียมวิลสันเทพบุตรเมืองอุบลราชธานีค่ะ หล่อไหมคะ เทพบุตร พญาเทียนนะคะ มิสเตอร์บุรีรัมย์ก็มานะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยที่ให้เกียรติอุบลราชธานีนะคะ มีแต่คนหล่อๆ ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลย เล่นเอาดิฉันน้ำหมากกระจายไปเลยนะคะแหมขบวนนี้นะคะ สวยงามมาก ๆ ค่ะ โอ้โห หลาย ๆ ท่าน โทรศัพท์มือถือแบตหมดหรือเปล่าคะ เตรียมแบตให้เต็มนะคะ นี่เพิ่งไม่กี่ขบวนและที่อยู่ด้านบนนะคะก็คือเทพบุตรนะคะพญาเทียนพรรษาของเรานะคะ คุณโจ้ใช่ไหมคะมิสเตอร์บุรีรัมย์นะคะ หล่อมาก ๆ เลยนะคะ และที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะก็คือขบวนรำพัดอัญญาดาวค่ะ และที่เห็นด้านหน้านะคะ หลังจากขบวนหนุ่มหล่อแล้วนะคะ ยังมีขบวนสาวสวยนะคะ นางสาวนาตาลีสุกีอุระน้องนานะค่ะ นางงามเทียนพรรษาอุบลราชธานีปี 2568 นางสาวกัญญาณัฐเจริญ